สวัสดีครับพามาดูมะพร้าวบอนไซครับผมตอนนี้ก็เริ่มยาวแล้วครับผมนี่ครับห่างหายกันไปนานครับผม หลายวันเลยนะครับผมไม่ได้มา ถ่ายให้ดูกัน นะครับสำหรับการทำบอนไซ นะครับก็ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับนี่ครับก้านยาวแล้วครับผมนี่ครับ ก้านเริ่มยาวแล้วครับนี่ ตรงยอดกลางครับผมเราจะเปิดเยื่อตลอดนะครับนี่ครับ มันเริ่มสูงแล้วนะครับ นี่ครับ ปล่อยไว้นานเกินไปมันก็จะยาวนะครับนี่ครับ เปิดตรงกลางนะครับผมเนี่ยตรงกลางนะครับผม ต้นนี้ก็ ก้านยาวเกินไปนะครับ ก้านยาวเกินไป ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับไม่สวยแต่ว่า พอดูได้ครับผมเนี่ยมัน ก้านไม่เยอะนะครับผม นะครับเยื่อกลางครับผมนะครับ ค่อยๆเล็มออกครับผมค่อยๆเล็มออกไปนะครับตรงนี้ตรง ตรงกลางนะครับค่อยๆเล็มออกไปนะครับ แล้วก็ตรงกลางครับผมนะครับ ตรงนี้เยื่อยาวครับเนาะตรงกลาง นะครับเยื่อยาวยอดยาวนะครับผมครับ แล้วก็กรีด ลากยาวลงมาเลยครับ นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมันยาวเกินไปครับผมนะครับยาวเกินไปนะครับเนาะ เราก็ ใช้ เชือกมัดไว้ก่อนครับมัดไว้ก่อนนะครับเวลา เปิดตรงกลางนะครับเพราะว่ามันยาวเกิน นะครับมันจะหักได้ครับผมเนี่ยมันจะหัก นะครับ นะครับ นะครับเวลาเปิดเยื่อกลางครับผมมันจะหักนะครับผมให้เราใช้ เชือกมัดไว้ก่อนนะครับมัดไว้ก่อนครับมันจะหักนะครับเนาะ มันจะหักนะครับ ก็มัดไว้ก่อนแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือการเปิดครึ่งหนึ่งนะครับเปิดทีละครึ่งมันก็จะ ได้เหมือนกันนะการยอดหักครับผม แต่ว่าผมชอบเอาออกแบบเยอะๆเลยครับผมนี่ครับ ออกต่ำๆเลยครับนี่ครับ มันก็จะหักได้ครับผมแล้วก็ใช้ เชือกมัดไว้นะครับ มัดไว้ก่อนครับ นี่ครับก้านยาวครับผม ตัวนี้ไม่สวยเลยนะครับ นี่ครับ มาพูดถึงเรื่องกะลาครับผม กะลาเนี่ยอย่าให้โดนแดดนะครับ กะลามะพร้าวเนี่ยถ้ามันโดนแดดมันก็จะแตกนะครับผมนะครับ แตกแล้วก็ทำให้สีแลกเกอร์เนี่ยมัน ลอกได้นะครับผมเวลาโดนแดดนะครับ นี่ครับ เอาแค่ใบมะพร้าวโดนแดดก็พอครับกะลาไม่ต้องโดนแดดนะครับเนาะ แค่ใบมันโดนแดดก็พอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟอร์มก้นมดนะผมเนี่ยเป็นฟอร์มที่ไม่สูงเอ้ยไม่ไม่เตี้ยครับผมเป็นฟอร์มไม่เตี้ยครับนี่ครับฟอร์มสูงอยู่นะ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะ เริ่มสั้นกว่าเดิมนะครับผมนี่ครับ กระถางเล็กนะครับต้นก็เล็กนะครับผมต้นมันก็ไม่ใหญ่ครับเนี่ยอยากให้ใหญ่ก็เปลี่ยนกระถางครับเปลี่ยนใหม่เลยมันจะใหญ่ขึ้นครับเนี่ยกระถางเล็กเกินไปนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ